ใหญ่ กกขามใหญ่ตะกี้อยู่นี่ล่ะ ที่มี เป็นหลังสวน ที่มีป้าย มีธงสีแดงเพิ่นปักไว้อยู่นี่ ทางนี้มีนายทุนเพิ่นซื้อไปแล้ว เพิ่นมาปรับปรุงเรียบร้อย เพิ่นก็มาไอ้นี่ไว้ ไอ้เฮ็ดฮั้วเฮ็ดหยังไว้เรียบร้อยแล้ว โอ้ โอ้ ติดกันพอดีเลย สวน นี่คือสวนของพ่อใหญ่เอง อยู่หน้าบงอีเต่า ทางพุ้นสิเป็นหาดชมดาว เบิ่งภาพนี้ไว้ เพราะว่าต่อไปภาพนี้สิบ่มี มันสิเป็นสะพานขึ้นมาแล้ว โอ้โห โอ้ โอ้ มันเป็นทางต่อกัน อุ๊ย โอ้ยเด้ วิวทางนี้ก็สิแนมเห็น โอ้ บ่เห็นปากแซง เห็นแต่ปากสะพาน ปากแซงบ่เห็น เพราะมันบัง มีน้ำโขงอันสวยงาม ตามธรรมชาติ แล้วมีโขดหิน ทางพุ้นสิเป็นหาดขาวๆ เป็นหาดชมดาวเนาะ ทางโค้งๆ นั่นเป็นหน้าต่างแคมปิ้ง เพราะว่ามันอยู่ข้างในมันบ่เห็น อยู่ทางนั้น ทางนี้ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่ง เพิ่นเอาออกเบิดแล้ว เหลือแต่กกขามใหญ่กกหนึ่งอยู่นี่ แต่กี้มันก็เป็นสวนมัน สวนมันสวนกล้วยแล้วอยู่ทางหลัง ขับรถมาก็มาจอดฝั่งนี่